จุดที่เราต้องชี้จุดที่เราต้องรู้คืออะไรมากกว่านี่คือสิ่งที่สำหรับนักลงทุนแต่ของสบายเนี่ยมันไม่ใช่แค่นักลงทุนฮะคุณผู้ชมฮะมันสำหรับคนถือหุ้นกู้ด้วยครับคุณผู้ชมครับเพราะอะไรครับเพราะว่าตัวของสบายเองครับจะมีการครบกำหนดหุ้นกู้ ในเดือน ธันวาคมแต่จะบอกกับคุณผู้ชมอย่างนี้ไม่ต้องรอครบกำหนดเพราะอะไร เพราะช่วงในเดือนของพฤศจิกายนที่ผ่านมาคุณผู้ชมครับ ตัวของสบายผิดนัดชำระดอกเบี้ยไปเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในฝั่งของหุ้นกู้ที่ถูกผิดนัดชำระหนี้ดอกเบี้ยเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับ ผิดนัดชำระดอกเบี้ยเนี่ยก็เรียกร้องให้ฝั่งของ สบายเอง นะฮะ คืนเงิน ทั้งต้นทั้งดอกรวม 1,333 ล้านบาท คำถาม เอาที่ไหนมาจ่าย นะครับคุณผู้ชมครับเพราะถ้าเกิดว่าดูกันแค่แบบ งบการเงินของไทยออยล์เนี่ยเขาเหลือ100 กว่าล้านแต่ คนที่ขออภัยไม่ใช่ไทยออยล์เนี่ยติดเลยคุณผู้ชมสบายเนี่ยเหลือ100 กว่าล้านนะครับคุณผู้ชมครับ แต่ จุดสำคัญมันอยู่ตรงนี้ไฮไลท์สำคัญคือคุณอิทธิชัยภูลวรลักษณ์คนนี้นี่ชื่อเสียงดีเลยนะ ชื่อเสียงก็คือนามสกุลดีอ่ะเขาทำล็อกบ็อกมาก่อนคุณผู้ชมเคยไปใช่ไหมไอ้พวกที่มันเป็นแบบว่า ฝากของในตู้อย่างเงี้ยนะครับคุณผู้ชมครับก็เขาทำล็อกบ็อกมาณขณะนี้ก็ยังทำอยู่นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเขาก็เป็นแฟนของคุณพลาวซึ่งอยู่พลาวก็เป็นว่ากันง่ายๆเป็นลูกเขยคุณสุวัสดิ์ลิปตพัลลภอ่ะนะฮะแล้วถ้าเกิดว่าพูดถึงตระกูลพูลวรลักษณ์คุณผู้ชมก็รู้จักอยู่แล้วว่านามสกุลนี้เนี่ยดังขนาดไหนอย่างไรก็อายุ32 ปีเอง ขอลุย นะครับไอ้จุดที่ลุยเนี่ยผมก็คาดเดาว่าก็น่าจะมาจากเรื่องที่เขาแหละ ก็โดนไปด้วยแหละก็โดนไปด้วยแหละก็เลยต้องเอาละมาไหนๆก็มานะฮะแล้วก็กัดฟันใส่เงินไป400 ล้านบาทเป็น PP ในช่วงของเดือนตุลาคมที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นเนี่ยบริษัทสบายเต็มที่มีเงินอยู่หลักเต็มที่นะ500 ล้านบาท500 ล้านบาทเอานะขนาดนี้เพราะว่าเป็นเงินของ PP 400 ล้านแต่จริงๆแล้วตัดอีก100 ล้านผมว่าน่าจะหมดไปแล้วแหละเอาเต็มที่400 ล้านแล้วกัน เพราะฉะนั้น400 ล้านคุณจะต้องคิดเลยว่าจะเอาไปใช้หนี้เพียงพอหรือไม่หรือคุณจะเอาไปทำอะไร เขาเนี่ยก็เลยไปขอบรรดาผู้ถือหุ้นกู้ครับคุณผู้ชมครับทั้ง3รุ่นรวมมูลค่าก็ประมาณสัก 3,700 ล้านบาทนะฮะ ขอเลื่อนจ่ายหนี้ออกไปได้ไหมนะครับคุณผู้ชมครับมี2ค่ามี2รุ่นบอกว่าโอเคได้เขาขอด้วยขอลดการจ่ายดอกเบี้ยได้ไหม คนมันก็ตกใจเฮ้ยปกติแล้วเนี่ยขอเลื่อนหนี้เนี่ยมันมีความเสี่ยงสูงคุณต้องเพิ่มดอกเบี้ยให้ด้วยซ้ำแต่ขอลดจ่ายดอกเบี้ยเหลือ 2% ได้ไหม2หุ้นกู้ให้ อีกหุ้นกู้อีกรุ่นหนึ่งไม่ให้นะครับคุณผู้ชมครับหุ้นกู้ที่เขาผิดนัดนี่แหละหุ้นกู้ รุ่นที่ไกลที่สุดนะครับคุณผู้ชมครับทีนี้จุดสำคัญต้องมานั่งดูกันว่าอ้าวแล้วณขณะนี้เนี่ยเขาให้ถึงวันที่20กว่าๆที่สบายจะต้องหาเงินมาใช้หนี้ตรงนี้ และเขาจะทำอย่างไรและเขาจะเอายังไงนะครับคุณผู้ชมครับผมมีโอกาสพูดคุยกับคุณอิทธิชัย คุณวินเนี่ยแหละเขาก็บอกออกมาเลยเอ้าถ้าเขาเรียกคุณจะทำยังไง ขึ้นหน้าจอให้ดูเลย เขาก็บอกว่า ไม่มีตังจ่ายครับ ไม่มีตังจ่ายครับ เจ้าหน้าที่ขึ้นได้ไหม ขึ้น financial projection ที่ผมขึ้นหน้าจอได้ไหม ไม่มีตังจ่ายเพราะอะไร เพราะว่านี่ไงครับคุณผู้ชมครับ ถ้าสมมุติว่าเรียกเงินปุ๊บเนี่ยคุณผู้ชม วันนี้เนี่ยเขามีเงินที่เข้ามาใหม่เนี่ยอยู่ตรงเนี้ย400 ล้านถูกไหม เอ๊ะผมสามารถที่จะ เดี๋ยวสักครู่นะคุณผู้ชมนะ ผมพยายามที่จะขยายให้คุณผู้ชมเห็น ขยายได้ปั๊บเขาให้ มา400 ล้านนี่ที่เขาใส่เงินเข้ามาเห็นไหม ถ้าสมมติว่า เอาไปจ่าย เงินบอนด์เอาไปจ่ายคืนให้ คุณผู้ชมครับติดลบกันตั้งแต่ปีแรกเลยครับ2024ครับไม่ต้องหวังปีถัดไปแล้วครับคืนยังไงก็คืนไม่ได้แคชโฟลติดลบเนี่ยคุณผู้ชม 3,788 ล้านคืนยังไงก็คืนไม่ได้พูดได้คำเดียวว่าเจ๊งอย่างเดียว ทีนี้เอาใหม่เอาแบบไม่ลดดอกเบี้ยได้ไหม เอาแบบไม่ลดดอกเบี้ยคุณผู้ชม ไปไหม เดี๋ยวแป๊บนึงนะคุณผู้ชมนะผมพยายามที่จะ อันนี้แบบ ไม่ลดดอกเบี้ย ขอเลื่อนจ่ายแต่ไม่ลดดอกเบี้ยคุณผู้ชมมาขยายกันใหม่400 ล้านบาทที่ได้มาณขณะนี้เนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับ operation นี้ยังติดลบอยู่เลยนะ ถ้าไม่จ่ายดอกเบี้ยปลายปีเงินเหลือ106 ล้าน ถ้าไม่ลดดอกเบี้ยขออภัยแต่เลื่อนจ่าย เงินเหลือ106 ล้าน แต่คุณไปโดนอะไรครับไตรมาสหนึ่งเนี่ยคุณโดนดอกเบี้ยเนี่ย103 ล้านเข้าไปแล้วครับคุณผู้ชมครับนะฮะ ไตรมาส2โดนอีกนะครับ102 ล้านนะครับไตรมาส3โดนอีก102 ล้านนี่ครับแคชโฟลติดลบเรียบร้อยแล้ว นะฮะ ยังไงก็เจ๊งยังไงก็ไปไม่ได้ อ่ะ แล้วทางรอดล่ะจะเอาทางไหนนี่ครับทางรอดครับ ต้องขอลดดอกเบี้ยเหลือ 2% นี่ จนถึงปี 2026 ปลายปี เพราะ มันจะทำให้เขาจ่ายดอกเบี้ยลดลงครับคุณผู้ชมครับ จะทำให้จ่ายดอกเบี้ยลดลง และก็ทำให้เขาเนี่ยมีแคชโฟลที่ยังเป็นบวกได้อย่างต่อเนื่องนี่ดูบรรทัดสุดท้าย และเราไปคาดหวังอะไรครับคุณผู้ชมครับ ปี 2026 ฮะ ไปคาดหวังว่าจะมีเม็ดเงิน warrant ใส่เข้ามาอีก584ล้านซึ่ง warrant แปลงที่1บาท กำลังจะบอกอะไร กำลังจะบอกว่า ไอปี 2024-25 เนี่ยสิ่งที่เขาต้องทำคือต้องทำให้นักลงทุนเห็นภาพการกลับมาของสบายและจะต้องยืนเหนือ1บาทไม่งั้นอี warrant เขาจะแปลงหรือ นี่แหละครับคุณผู้ชมครับเป็นจุดสำคัญแล้วก็เป็นจุดที่ท้าทาย ไม่รู้ว่าทำได้หรือไม่ได้ แต่รู้ว่าทางนี้เป็นทางเดียวที่รอดได้ ถ้าสมมุติว่าผิดนัดชำระหนี้ ทุกอย่างจบหมดเลยครับคุณผู้ชมครับ ทุกอย่างจบหมด สำหรับตัวของสบายฮะเพราะฉะนั้นอันนี้ต้องบอกกับคุณผู้ชมเลยอยู่บนปากเหวจริงๆ ใครจะลงทุนสบายตอนนี้ผมบอกเลยว่าคุณอยู่ปากเหวมากๆนะครับต้องขอลดดอกเบี้ยและต้องให้ด้วยสิ่งที่คุณต้องจับตาดูต่อไปนั่นก็คือว่าเดี๋ยวคุณผู้ชมต้องจับตาดูว่า อีดอกเบี้ยเนี่ย หุ้นกู้เนี่ย จะมีการนัดประชุมเมื่อไหร่อย่างไร และ หุ้นกู้ทั้งหมด จะต้อง อนุมัติผ่านพร้อมกับลดดอกเบี้ย 2% ถ้าทำไม่ได้เข้าแผนฟื้นฟูคุณผู้ชมครับเข้าแผนฟื้นฟูหนักกว่านะ เพราะอะไร เข้าแผนฟื้นฟู ก็จะเหมือนกับการบินไทยก็ ลดดอกเบี้ยเหมือนกัน แปลงหนี้เป็นทุน เหมือนกัน เนี่ยก็คือสิ่งที่เราจะต้องมาจับตาดูกันนะครับสำหรับในฝั่งของสบายแล้วก็บรรดาผู้ถือหุ้นกู้ถึงบอกพี่จอยอยู่เมื่อกี้ไง เฮ้ย อีกหนึ่งดอกนะถ้าเกิดว่าเมื่อกี้เจอหมอบุญไปแล้วดอกหนึ่งถูกไหมนี่กำลังมาอีกหนึ่งดอกอุ้ยไทย ESG คนเราถ้ามีตังสตุ้งสตังนะฮะต้องช่วยแล้วแล้วเราไม่ได้ไปลงทุนหุ้นแบบเนี้ยต้องช่วยกันละนะฮะคุณผู้ชมฮะ